สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับผม ในส่วนของเปิดกล่อง trueid ขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็น Gen 1นะGen 1นะครับผมเปิดขึ้นมาจะเป็นหน้านี้ก็คือจะเข้าดูไม่ได้เลย จะขึ้นคำว่าเราจะกลับมา อีกเร็วๆนี้นะครับวิธีการแก้ไขนะครับผมกดไปที่ปุ่มหน้าแรกนะครับกดหน้าแรกนะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นกดขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปที่ รูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงคำว่าแอปนะครับผม จากนั้นเลือกอันแรกเลยนะครับ trueid นะกดเข้าไป ทีนี้ ทำการล้างข้อมูลไปเลยนะครับล้างข้อมูลนะครับปั๊บ ล้างอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกด back กลับเลยครับผม back กลับออกเรื่อยๆนะจนถึงหน้าจอหลักกล่องก็จะทำการ reboot ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาไว้ก่อน ถ้าเกิดใครมี user trueid ก็สามารถล็อกอินได้เลยนะ เห็นไหมครับ กล่องของลูกค้าก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปหรือว่าใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ผม ทำการแก้ไขในส่วนไหนเพิ่มก็ ทิ้งข้อมูลไว้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบอีกทีนึงครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ